เมืองแห่งธรรมะมีพระนั่งดิน ถิ่นทอน้ำไหลผ้าไทยลื้อ น้ำตกเลื่องลือคะแนงน้ำมิน ป่าไม้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผมวรินทร์ฟาร์มนะครับผมตั้งอยู่ บ้านปางมดแดงตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เราปลูกอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านนะครับพี่น้องนะปลูกอนุรักษ์ปลูกแบ่งปันปลูกขายปลูกแปรรูปนะครับผมพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมข้าวอินทรีย์นะพี่น้องนะ สายพันธุ์ที่เราจะพาพี่น้องไปชมไปดูนะครับผมระยะแตกกอนะครับหลังปักดำได้ 60-70 วันมาแล้วนะครับ 2-3 เดือนมาแล้วนะครับผม 2-3 เดือนมาแล้วก็พบความแตกต่างนะครับพี่น้องนะแต่ละอายุของต้นข้าวก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะมี วิวัฒนาการของต้นข้าวนะครับผมจาก ต้นเดียว แตกหน่อแตกกอแตกเง่า เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม สายพันธุ์ที่เราจะพาไปแนะนำนะครับผม ขาดไม่ได้เลยนี่ด้านหลังผมนี่ครับพี่น้อง สวยงามไหมครับผม นี่แปลงหนึ่งนะครับผมแปลงนี้ตก5 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผม เป็นข้าว เหนียวก่ำนะครับผมหรือข้าวเหนียวดำชื่อสายพันธุ์นะครับชื่อนะครับผมชื่อสายพันธุ์นะครับ ข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับผม ก็ สายพันธุ์ที่เราได้มานะครับผมได้มาจาก ต้น ตำรับของ ข้าวก่ำพะเยานะครับเราก็ได้มาแล้วก็อนุรักษ์ ขยายปลูกขยายปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็แบ่งปันพี่น้องที่ สนใจ นะครับผมข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปชม ต้นนะครับผม ต้นของข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับหรือว่าข้าวเหนียวก่ำพะเยาเนี่ยเป็นข้าว GI นะครับผมที่ทาง จังหวัดพะเยาจดทะเบียนให้เป็นข้าว GI ของจังหวัดนะครับผมปลูกในที่อื่นก็ได้นะครับพี่น้องนะแต่ว่า บ่งชี้ลักษณะภูมิศาสตร์เนาะลักษณะ การปลูกข้าวพันธุ์นี้นะครับผมในพื้นที่ ที่เหมาะนะครับผมก็อำเภอจุนนะครับผมอำเภอเชียงคำก็ได้นะครับดอกคำใต้นี่ก็ได้ นะครับผม บ่งชี้นะครับผม แล้วแต่นะครับพี่น้องแล้วแต่พี่น้องท่านใดที่จะ เอาไปปลูกเอาไปทำอะไรนะครับผม ข้าวเหนียวก่ำพะเยา นะครับ มีหลายชุมชนนะครับผมเขาเอาไปปลูกแปรรูปนะครับพี่น้องนะ ปลูกแปรรูปเป็น กะละแมโบราณนี่ไงของขึ้นชื่อนะครับของจังหวัดของอำเภอเชียงคำนะครับผม ทำเป็นไอศครีมทำเป็นแป้งข้าวเหนียวข้าวก่ำ โอ้หลายอย่างนะพี่น้องนะ จำไม่หวานไม่ไหวผมก็เหมือนกัน แต่ของเราครับของเรายังไม่ได้เน้นแปรรูปเท่าไหร่นะครับพี่น้องนะ ปลูกทำเมล็ดพันธุ์ให้มันดีที่สุดนะครับผมดีที่สุดของที่สุดไปอีกนะครับผม เดี๋ยวไปชมลักษณะของ ข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับใกล้ๆกันเลยพี่น้องนะ ไปเลยครับผม ข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับผม ถามว่าเหมือนข้าวก่ำทั่วไปไหมพี่น้องต้องเอาไปปลูกแล้วก็ ดูในแปลงของพี่น้องนะครับผม บางพื้นที่มันก็จะมีความแตกต่างนะครับผม ตรงนี้นะครับผมนี้ริมนี้นะริมนี้นี่ ผม มันเป็นดินที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องนะ ตรงริมนี้นะ <laughs> นี่นะ ริมนี้เลยในมือผมไปนิดนึงนี่ตรงนี้ใบมันจะ โน้มลงนะครับผมนี่บ้าใบเขาเรียกว่าประมาณบ้าใบ นะครับพี่น้องบ้าใบ เป็นสี อะไรนี่ จะออกดำเลยนะพี่น้องนะ น้ำตาลดำไปเลยนะครับผม สีน้ำตาลดำใบใหญ่ นะครับผม ใบใหญ่ใบยาวนะครับ ยาวถึง70เซนเนี่ย10 เซนเลยนะครับพี่น้องนี่นะ แผ่นใบใหญ่แผ่นใบนี่2 เซนขึ้นนะครับพี่น้องนี่นะ ข้าวเหนียวก่ำพะเยา แผ่นใบใหญ่ นะครับผม ระยะนี้นะครับผมระยะที่แตกก็เลย แต่ก็ พาพี่น้องมาดู จากเงาไปเลย นะครับผม ข้าวเหนียวข้าวก่ำ นะบ้านเราก็เรียกเนี่ยข้าวเหนียวข้าวก่ำแต่ว่าถ้า ชื่อทางการนี่ข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับพี่น้องนะไม่ใช่ว่าข้าวเหนียวดำพะเยานะ ชื่อเป็น ทางการ ชื่อเป็นทางการนะครับพี่น้องนะ ตอนระยะที่เป็นต้นกล้านะครับข้าวจะไม่เป็นสีนี้นะพี่น้องนะจะออกสีชมพู อ่อนๆนะครับนี่นะ พอได้อายุต้นข้าวสร้างลำต้นสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับลำต้นนี่ ก็ออกเป็นสี ไม่ใช่ม่วงนะพี่น้องนะออกเป็นสีจะค้ำๆดำๆเลยแหละ นะครับนี่นะ นี่ จากเงาขึ้นมานะครับผม เงาขึ้นมากาบใบก็เช่นเดียวกันนะครับผม แต่นี่ที่เขียวๆนี่คือใบธงนะครับผม ต้นโคนใบธงแล้วมันจะมีสีเขียวอ่อนนิดนึง นะครับ นี่เขียวอ่อนขึ้นมาเป็นใบธง ช่วงนี้ข้าวจะสร้าง สร้างลำต้นนะครับผม นี่สร้างลำต้นเพื่อที่เป็นลำป้องขึ้นไปอีกนะครับข้าวไม่ได้สูงเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้คือ ยังไม่สูงนะพี่น้องนะอันนี้สูงตอนนี้นะครับตอนนี้สูง จากพื้นดิน70 เซน นะครับข้าวสายพันธุ์นี้ สูงอยู่ที่150ถึง160 เซน นะครับผม150ถึง160 เซน เอามาให้พี่น้องนะครับผมดู เป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะถ้า เป็นแนวทางถ้าใครอยากได้ไปปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนก็ เรามีช่องทางนะครับพี่น้อง ช่องทาง LINE@ วรินทร์ฟาร์มหรือเบอร์โทรนะครับผม 0909-445-400 นะครับผมตอนนี้ก็เปิดให้จับจองนะครับผม เปิดให้ พี่น้องได้จับจอง เข้ามานะครับผมชำระเงินค่าจับจองเข้ามาส่งพันธุ์ข้าวได้ เดือน มกรานะครับผมหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์เสร็จ แล้วก็ ทำ ดูเช็คดูตรวจ ดูเมล็ดพันธุ์นะครับผม ให้มีสิ่งเจือปนและปลอมปนน้อยที่สุดนะครับพี่น้องนะ ข้าวเหนียวก่ำพะเยานะครับผมข้าวเหนียวก่ำพะเยานะ ก็มีลักษณะคล้ายข้าวก่ำหลายสายพันธุ์นะครับผม ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นข้าวก่ำก่ำบึ้งเชียงดาวก่ำกันยา ก่ำใหญ่ก่ำน้อยนะครับลักษณะก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมแต่เราก็ไม่ได้ปลูกรวมกันนะพี่น้องนะไม่ได้ปลูกเอามาปลูกติดกันนะครับผมเราก็ปลูกแยกห่างนะครับเพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับผม พี่น้องดูนะครับดูก็ดูคลิปนะครับผมก็ถ้ามีแถวบ้านท่านก็ลองเอาซื้อมาปลูก ก็ไม่ว่ากันนะครับผมหาซื้อมาปลูก จาก แหล่งที่มีเชื่อถือได้เนาะ เชื่อถือได้ ทุกวันนี้นะครับผมก็มีการหลอกลวงกันเยอะนะครับผม บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับผม เรานะครับวรินทร์ฟาร์มนี่ก็มีหน้าที่ เอา สิ่งที่เราทำนะครับพี่น้องนะเราเป็นชาวนานะ เราเป็นชาวนา เอาสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปลูกนะครับมาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องนะ พี่น้องมาดูแลกเปลี่ยน นะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม ต่อยอดได้อีกเยอะนะครับผม หรือจะปลูกประดับร้านกาแฟ นะครับผม ปลูกประดับร้านกาแฟปลูกเป็นเชิงท่องเที่ยวนะครับเชิงคาเฟ่กลางทุ่งนานะครับ นะครับกำพี่ลูกก่อนปลูกเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิง อะไรล่ะคาเฟ่กลางทุ่งนานะครับผมนี่ก็จะพาเก็บภาพ มันจะมี ข้าวที่ปองปนอยู่ในแปลงนะครับผมพี่น้องก็ต้อง ทำการกำจัดออกตัดออกนะครับผมเรา ปักดำด้วยรถดำนา นะครับผม ปักดำด้วยรถดำนา นะครับผมดูสิครับพี่น้อง มองไม่เห็นระหว่างแถวแล้วนะครับ มองไม่เห็นระหว่างแถว มองไม่เห็นระหว่างแถวนี่ สวยงามนะครับผมภูมิใจนะครับผมทำนาข้าวปีนี้มีโน่นข้าวเรือในนาครับผม สองตรงนู้น ไปนิ้วมือผมแล้วก็ไปนิ้วมืออีกนี่นึงนี่แล้วก็ไปนิ้วมือนู่นนู่นในไงนู่น นะครับ มีเพียง 3-4 กอนะครับเรากระบวนการเราคือ ต้องตัดออกนะครับผมตัดออกเก็บออกจากแปลงนะครับผมแล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยว นะครับผม พี่น้องอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจกด ติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์เรามีพันธุ์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์นะครับมาให้พี่น้องได้ดูนะครับผมดูถ้าชอบ กดไลค์ด้วยนะ <laughs> ดูถ้าชอบไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็ สั่งมานะครับผมไลน์มาหรือโทรมาสอบถามนะครับช่องทาง LINE@ @warinfarm นะครับผมเดี๋ยวจะมีขึ้นข้างล่างนะครับแล้วก็เบอร์โทร นะครับ 0909-445-400 นะครับผมโทรมาสอบถามไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่น้องไม่ว่ากันโทรมาสอบถามโทรมาปรึกษาเราก็ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับพี่น้องนะ ยินดีแลกเปลี่ยนให้ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมไม่ใช่เป็น เราเป็นชาวนาเนาะเราก็ปลูกข้าวเราก็เห็นอย่าง ที่พี่น้องเห็นนี่แหละพาสิ่งที่ เราปลูกนะครับเอามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับได้ดูนะครับผมหรือใครมีแหล่งที่ เขาขายกิโลละ10 บาท15 บาทเอาพี่น้องก็ไปซื้อเลยนะครับผมไม่ว่ากันไปซื้อแล้วก็มาศึกษาเหมือน ที่เราทำนะครับมาปลูกมา สังเกตมาดูระยะแต่ละระยะของต้นข้าวนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมีคลิป ถัดๆไปนะครับของข้าวเหนียวก่ำพะเยามาให้พี่น้องดูเป็นระยะนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ